บทสาธยาย เรื่องกิเลสละเอียด เครื่องผูกมัดที่มองไม่เห็น ตอนที่ ห้า การถอดแว่นตา หนทางสู่สัมมาทิฏฐิ เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย จากการเดินทางสี่ตอนที่ผ่านมา เราได้ใช้เวลาสำรวจดินแดนแห่งความเห็นผิดอย่างละเอียด เราได้รู้จักกับสักกายทิฏฐิ ซึ่งเปรียบเสมือนแว่นตาสีพื้นฐานที่ทำให้เราเห็นว่ามีตัวฉัน และเราก็ได้เห็นกิ่งก้านของมันที่แตกออกไปเป็นสัสสตทิฏฐิ ความเห็นว่าเที่ยง และอุเฉททิฏฐิ ความเห็นว่าขาดศูนย์ บัดนี้เมื่อเราได้รู้จักหน้าตาและอันตรายของแว่นตาเหล่านี้ดีแล้ว ก็ถึงเวลาที่เราจะมาเรียนรู้วิธีการที่จะถอดมันออก หนทางแห่งการละทิฏฐิ เพื่อกลับคืนสู่สัมมาทิฏฐิหรือความเห็นที่ถูกต้องนั้น ประกอบด้วยการเดินทางสามขั้นตอนที่ต่อเนื่องกัน ขั้นตอนแรกซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุด คือการฝึกฝนที่จะไม่ยึดมั่นในความเห็นใดๆ ผู้ที่ติดอยู่ในกับดักของทิฏฐิอย่างเหนียวแน่น มักจะเป็นผู้ที่มีความเชื่อมั่นอย่างรุนแรงว่า ความคิดของฉัน ความเห็นของฉันนั้นถูกต้องที่สุด เขาพร้อมที่จะโต้เถียง ปกป้อง และโจมตีผู้ที่เห็นต่าง ก้าวแรกของการถอดแว่นตา คือการที่เราต้องยอมรับกับตัวเองก่อนว่า แว่นตาที่เราสวมอยู่ อาจจะบิดเบือนก็ได้ คือการสร้างพื้นที่ว่างในใจ เปลี่ยนจากการเป็นผู้ปกป้องความเห็น มาสู่การเป็นผู้แสวงหาความจริง เป็นการฝึกใจให้เป็นกลาง พร้อมที่จะรับฟังเหตุผลของผู้อื่น และพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงความเชื่อของตนเอง หากได้พบกับเหตุผลหรือความจริงที่ดีกว่า ขั้นตอนที่สอง คือการสร้างฐานความรู้ที่ถูกต้อง ด้วยการฟังและพิจารณา เมื่อเรามีจิตใจที่เปิดกว้างแล้ว ขั้นต่อไปคือการเติมข้อมูลที่ถูกต้องลงไป ซึ่งทำได้โดยอาศัยปัญญาสองระดับ ระดับแรกคือ สุตตมยปัญญา ปัญญาที่เกิดจากการฟัง คือการศึกษาคำสอนของพระพุทธองค์ ผู้ซึ่งได้ถอดแว่นตาทุกชนิดออกไปแล้ว การฟังธรรม การอ่านพระไตรปิฎก ก็เปรียบเสมือนการที่เราได้อ่านคู่มือการใช้งานโลกและชีวิตที่ถูกต้อง ระดับที่สองคือ จินตามยปัญญา ปัญญาที่เกิดจากการคิดพิจารณา คือการนำเอาคำสอนที่ได้ฟังมานั้น มาไตร่ตรองด้วยเหตุและผล ไม่ใช่การเชื่ออย่างงมงาย แต่เป็นการคิดตามจนเกิดความเข้าใจอย่างแจ่มแจ้ง ปัญญาสองระดับนี้จะช่วยสร้างเกราะป้องกัน และเป็นพื้นฐานของสัมมาทิฏฐิในระดับความคิด ขั้นตอนที่สามซึ่งเป็นขั้นตอนสุดท้ายและสำคัญที่สุด คือการประจักษ์แจ้งความจริงด้วยตนเอง การมีความเห็นที่ถูกต้องในระดับความคิดนั้นยังไม่เพียงพอที่จะถอนรากถอนโคนทิฏฐิได้ เปรียบเสมือนการที่เราอ่านแผนที่จนเข้าใจอย่างดี แต่ก็ยังไม่เคยเดินทางไปถึงสถานที่จริง หนทางที่จะทำลายทิฏฐิให้สิ้นซากได้นั้น ต้องอาศัย ภาวนามยปัญญา ปัญญาที่เกิดจากการเจริญภาวนา โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือ วิปัสสนาภาวนา การเจริญวิปัสสนาคือ กระบวนการถอดแว่นตาทุกชนิดออก แล้วใช้ตาใน คือจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลาง มองดูสภาวธรรม คือกายและใจนี้ตามความเป็นจริง เมื่อเราเฝ้าดูอยู่เนืองๆ เราจะเห็นด้วยตนเองว่า ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป ไม่มีสิ่งใดเลย ที่เป็นตัวตนถาวรให้ยึดมั่นได้ เมื่อปัญญาได้ประจักษ์แจ้งในสภาวะแห่งอนัตตา หรือความไม่มีตัวตนเช่นนี้แล้ว สักกายทิฏฐิ อันเป็นรากเหง้าของความเห็นผิดทั้งปวง ก็จะถูกทำลายลงโดยสิ้นเชิง เปรียบเสมือนแว่นตาที่แตกร้าวจนละเอียด ไม่สามารถนำกลับมาสวมใส่ได้อีกต่อไป หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากบทสาธยายตอนนี้คือ หนึ่ง การละทิฏฐิ เริ่มต้นจากการไม่ยึดมั่น จุดเริ่มต้นของการเดินทางสู่ปัญญาคือ ความอ่อนน้อมถ่อมตน คือความสามารถที่จะกล่าวกับตนเองได้ว่า เราอาจจะยังไม่รู้ เราอาจจะกำลังเข้าใจผิด ท่าทีของจิตที่เปิดกว้างและพร้อมที่จะเรียนรู้นี้ คือประตูบานแรกที่สำคัญที่สุด ที่จะนำเราออกจากคุกแห่งความเห็นของตนเอง สอง วิปัสสนาคือเครื่องมือเดียวที่สามารถถอนรากถอนโคนทิฏฐิได้ การฟังธรรมและการคิดพิจารณาสามารถทำให้เราเกิดสัมมาทิฏฐิในระดับหนึ่งได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีและจำเป็นอย่างยิ่ง แต่มันยังเป็นเพียงความเข้าใจในระดับความคิด ความยึดมั่นในตัวตนที่ฝังลึกในจิตใต้สำนึก จะถูกทำลายลงได้ก็ต่อเมื่อเราได้เห็นความจริงด้วยประสบการณ์ตรงเท่านั้น วิปัสสนาภาวนาจึงไม่ใช่ทางเลือก แต่เป็นหนทางเดียวที่จะนำไปสู่การทำลายทิฏฐิได้อย่างสิ้นเชิง บัดนี้เราได้เรียนรู้วิธีการถอดแว่นตาแห่งความเห็นผิดแล้ว แต่โยมทั้งหลายทราบหรือไม่ว่า แม้จะถอดแว่นตาออกไปแล้ว ก็ยังคงมีเงาจางๆของตัวตนหลงเหลืออยู่ เงานี้เองที่เป็นเครื่องผูกมัดที่ละเอียดอ่อนยิ่งกว่า ซึ่งเราจะมาสำรวจกันในตอนต่อไป นั่นคือ มานะ เงาของอัตตา ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร